เพื่อนๆนะครับผม การ์ดจออะไรไม่รู้แต่เอา DyingLight 2 อยู่ทุกเม็ด มาครับ หลังจากที่ผมได้ทดสอบแล้วเรียบร้อยนะครับผม DyingLight 2 ถือว่าเป็นเกมที่ปรับกราฟิกที่ ค่อนข้างจะเอาอยู่ยากมากๆสำหรับการ์ดจอในยุคนี้ มาดูครับผมปรับอะไรไว้บ้าง ไม่มีโกหก ไม่มีจกตาตรงนี้สดๆถ่ายจากหน้าจอเลย 4K นะครับ DLSS Performance ทุกอย่างปรับหมดทุกอย่างเลยนะครับผม Motion Blur 50% Advanced Video High Quality แบบ Ray Tracing ทั้งหมดสุดทุกอย่างนะครับ มันได้แค่ High ก็ High นะครับผมตามนี้ นี่เลยนะ เห็นไหม โชว์ให้ดูเลยครับ สุดแค่ไหนสุดแค่นั้น Ultra Ray Tracing นะครับ Very High ก็ High Ultra Ray Tracing ทั้งหมดเลยนะผม ไม่รู้การ์ดจออะไรไม่รู้แรงจริงๆเลยนะผม Ray Tracing นะครับ พวกแสงเงา on หมดนะครับ High ก็ High ในส่วนของ Advanced Graphic ปรับสุดแบบ 4K สุดทุกอย่างแล้วสำหรับ DyingLight 2 จะเป็นอย่างไร สวยแค่ไหนมา โอ้โห ลื่นไหลมากเลยทีเดียวนี่แสงเงาครับผม อุ้ยตายปะเนี่ย อุ้ยไม่ตายแม่โดดเก่งเลยโอ้โหสวยมาก โอ้โหแสงสีดีมาก โอ้โหเงาสะท้อนต่างๆ โอ้โห ฟิสิกส์แสงเงาตกกระทบดีมากๆนะครับผม รายละเอียดจากป้ายดีๆมากๆเลยเลยไล่โอ้โหข้างล่างมีซอมบี้แล้ว เอาออกนอกแผนที่มันยังไม่ให้มาเอาแม่ไวใจไวไปนิดนึง โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนี่โอ้โหสถาปัตยกรรมที่สวยงาม อยากจะลงไปซัดเหลือเกิน โห ลงอยากลงอ่ะตายไปล่ะ ลองโอ้โห you are dead you ตายเพราะว่า mission ของ you ผิดพลาด นี่คือ DyingLight 2 กับการ์ดจอบางรุ่น
Over here.
สุดทุกอย่างรายละเอียดดีมากๆเลยผมบนหน้าจอนี่แบบโอ้โห เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ เขายังไม่ให้เราไปหรอกนะครับแต่ผมมาลัน เขาให้เราฝึกก่อน วู้ นี่ปรับสุดทุกอย่างจริงๆนะเพื่อนๆนะสุดๆเลยนะผม ลื่นไหลมากๆครับสำหรับ DyingLight 2 เหลือเฟือจริงๆด้วยจำนวนเม็ดแรมที่มหาศาลไม่รู้การ์ดจอ อะไรเหมือนกัน
Oh, you do know the moves.
มา
I was in the military. Special unit?
แสงสีดีจริง
7 years. I even liked it.
โอ้โห
Except when I didn't.
นายจะต้องกระโดดไกลฉันดูก่อนเพื่อนเอางั้นเหรอได้เลย ไหวไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สุดยอดมากเลยฉันโดดถึงแล้ว สุดยอดมากครับโอ้โหย่า รายละเอียดดีมากครับผม วิ่งสไลด์ใช่ไหมยังสไลด์ไม่ได้ฮะ
Special unit?
โอ้โห เอามาฝากกันโอ้โห
Insubordination, but
รายละเอียดดีมากครับสำหรับโอ้โห ริ้วต้นไม้แสงแดดอาทิตย์แบบส่องมาที่ตาผมที่แสบ ตามาก
How the mighty have fallen.
รายละเอียดของเม็ด
Fuck you! At least I got to know my way around this.
ยิบยิบ ยิบยิบของมันดีจริงๆอ้าวปีน
Oh, come on!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดูกันครับว่าผมจะไหวไหม แต่การ์ดจอไหวแน่นอนผมบอกเลย เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อไม่ขึ้นไม่ไหวแล้ว เฮ้ยอะไรเนี่ยหมดแรงไง
Weak. Without an inhibitor, you won't last.
เราจะต้องใช้เทคนิคก็เพื่อน
Didn't I smash everything in sight last time you gave it to me?
That was just the first time. But then it gets better, if you survive, of course. Catch!
ถีบสัก ที
Telling me I could have died?
ฉันขึ้นมาแล้ว
If I hadn't given it to you, you would have died anyway.
นายนี่มันรีบขึ้นเหลือเกิน จ้าโอ้โหรายละเอียดดีจริงๆโอ้โหชอบหญ้าชอบโอ้โห อะไรเนี่ยผึ้งจะต่อยผมไหมเนี่ย เก็บผึ้งโอ้โหเก็บผึ้งโอ้โหสวยงามจริงๆนะฮะเพื่อนๆนะโอ้โห เอาผิด <laughs> โอ้ภาพดีมากโอ้โหลื่นไหลมากโอ้ไม่รู้การ์ดจออะไรค่อยว่ากันอีกหลายอีกสักเดือนสองเดือนนะ